ตัดสินใจแล้ว ต่อจากนี้ เธอชื่อคานาโอะแล้วกันนะ นี่นี่คานาโอะช่วยบอกนามสกุลของเธอมาให้หน่อยสิจำไม่ได้ยังหรอ แย่จังเลยนะ ชิโนบุจัง ทำยังไงดีล่ะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน งั้นให้ใช้นามสกุลโคโจของเราไหม งั้นต่อจากนี้เธอก็จะเป็นคนในตระกูลของเราสินะ น้ำชามาเสิร์ฟแล้วค่ะ อ้าว เอาอีกจังนี่ รู้นามสกุลของคานาโอะหรือเปล่า หรือเธอก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอ๊ะ เด็กคนนี้จำนามสกุลของตัวเองไม่ได้อย่างนั้นเหรอ จริงสิ ถ้างั้นมาเสี่ยงดวงกัน ถ้าเกิดคานาโอะหยิบกระดาษแผ่นไหนขึ้นมา ชื่อที่อยู่ในนั้นก็ถือว่าเป็นนามสกุล คิดว่ายังไงเหรอคะ เป็นความคิดที่ดีนะ ถ้าอย่างนั้นมาเริ่มกันเลย แผ่นนี้ แผ่นนี้ เธอคิดดีแล้วเหรอ จะเอาแผ่นนี้จริงๆเหรอ ก็นะ คานาโอะเขาเรียกแล้วนี่นา ก็ตามนั้นแหละนะ เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ล่ะนะ ถึงจะเสียดายก็เถอะ ทั้งที่นามสกุลอื่นน่าจะดีกว่าแท้ๆ ถ้าอย่างนั้นตอนที่อยู่คนเดียวล่ะก็โยนเหรียญนี้และตัดสินใจเองก็ได้นะ เนอะคานาโอะ
พี่คะ
ไม่ต้องคิดให้มากความก็ได้นี่นา คานาโอะน่ารักจะตายเนอะ ไม่มีเหตุผลเอาซะเลย